ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับผม AutheXD นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำสกินรถเมล์นะครับผม ซึ่งสกินรถเมล์ที่ผมจะทำในวันนี้ก็จะเป็นสกินรถเมล์สายหนึ่งสี่เจ็ดสำหรับเป็นรถของรถร่วมนะครับผมที่เป็นรถเมล์เก่านะครับผมผมจะไม่ได้ว่ารถเมล์ใหม่นะครับผม ผมจะว่ารถเมล์เก่านะครับผม สีชมพู ซึ่งก่อนที่คุณจะวาดเนี่ยต้องมีโครงแบบนี้ก่อนนะครับผมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  คุณต้องมีโครงแบบนี้ก่อนนะครับผม ถึงจะได้ นะครับผม เพราะว่าหรือไม่คุณก็เอาภาพที่เป็นสกินรถมาแปะแล้วก็คุณก็ทำก็ได้แต่ผมแนะนำให้ใช้โครงน่าจะดีกว่านะครับผม นี่ ก็ แบบถ้าผมแบบของรถเมล์เนี่ยผมก็ใช้รถเมล์แบบนี้นะครับผม ซื้อมาจากดูจาก Google นี่แหละ <laughs> นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เสร็จไปเยอะมากเลยครับผมเหลือแค่ เอ่อเจ้าพวกนี้ครับผมซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะใส่เป็นสีดำให้หมดเลยยกเว้นป้ายทะเบียนนะครับผม แล้วก็ผมก็ขาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมที่ผมยังไม่ได้ทำเลย นะผมเพิ่งทำฝั่งแรกไปเสร็จ แล้วก็ ทำข้างหน้าข้างหลังเสร็จไปแล้วนะครับผม เหลือแค่ข้างๆอีกตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราทำต่อกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้สกินของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สกินผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมวาดเสร็จแล้วนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะใส่อะไรลงลงไปเพิ่มเติม ผมจะใส่นี้ลงไปนะฮะ ผมใส่เจ้าตัวนี้ลงไปนะครับผม เพื่อเพิ่มความสวย เออ แต่ว่าต้องเปลี่ยน layer ก่อน <laughs> เปลี่ยน layer ก่อนนะฮะ โอเค เอ้ยไม่ใช่นี้ไม่ใช่ ผิดอัน <laughs> ผมจะเอาของแต่งรถมานะครับผม แต่งรถของแต่งรถมา อ่า นี่นะครับผม เราจะมาแต่งรถ ใส่แค่นี้อันเดียวนี่แหละนะฮะ ก็เสร็จของจริง ข้อเสร็จจริงแล้วนะครับผม นี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวโฆษณาไปไหน อ่ะ โฆษณาหาย <laughs> โอเค โฆษณากลับมาแล้ว ก็สกินก็จะประมาณนี้นะครับผม เฮ้ย โอ้ โอ้โห ว้าวจริงเลย ว้าว ว้าวจริงเลย โอ้โห <laughs> มันก็จะมีผิดพลาดกันเล็กน้อยนะฮะ มันก็จะมีผิดพลาดกันเล็กน้อย นะครับผม มันก็มีผิดพลาดกันเล็กน้อยบ้าง ไม่เป็นไร ครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดเราก็มาแก้ไข นะครับผมให้มันสมดุลปกติ ให้สมบูรณ์ ครับผม แก้ไขให้มันสมบูรณ์ ยับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค แต่ว่า ถ้าคุณทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย คุณอย่าเพิ่งที่เอาไปใส่นะครับผม ให้คุณ เอาไอ้ layer ที่มันเป็นโครงรถเนี่ยนะครับผมกดที่ลูกตาครับ อ่า แล้วแล้วแล้วมันบางทีมันจะมีเป็นรอยขาวๆบ้างให้เรามาเก็บรายละเอียดครับผม ให้เรามาเก็บรายละเอียด นะครับผมมันจะได้สวยๆนะครับผม เพราะผมเคยโดนมาแล้วแบบเนี้ย ต้องมาเก็บรายละเอียดด้วยนะครับผม ไม่เก็บไม่ถ้าไม่เก็บรายละเอียดนี่คือ ไม่สวยแน่ นะฮะ มาเก็บรายละเอียดนะครับ ทางที่คือเก็บรายละเอียดดีที่สุด เก็บรายละเอียด เพราะงั้นเดี๋ยวสกินมันจะไม่สวย มันจะแบบมีรอยขาวๆนะครับผม แล้วมันจะไม่สวย นะต้องมาไล่เก็บรายละเอียด ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลย ฮะ <laughs> ต้องมาไล่เก็บรายละเอียดนะฮะ ตรงไหนที่เราเห็นว่ามีรอยขาวๆแล้วก็ เก็บไป เก็บงาน อุ๊ย มันมาไล่เก็บงานนะครับผม ตรง อุ๊ย <laughs> อุ๊ย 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 ทุย เราก็มาไล่เก็บงานนะครับผม เก็บงาน เก็บงาน ไล่เก็บงานกันไป นะฮะ อันนี้มันผอมแห้งแล้วก็เติมให้มัน นะ ผอมแห้งมาก ตัวนี้ เติมก็เติมให้มันนะครับผม ผอมแห้งแล้วก็เติมให้มันนะฮะ เติม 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 ใช้แต้มนี่แหละ ไม่สิ ครับ แนะนำให้มาเก็บรายละเอียดก่อนนะครับผม ไม่งั้นมันจะเละ แล้วมันจะไม่สวย นะฮะ มันจะไม่สวย ถ้าเราไม่มาเก็บรายละเอียด นะครับผม เอ่อ น่าจะไม่มีแล้วแหละ นะครับ ก็สกินผมก็เสร็จแล้วนะ นี่ ก็จะใส่ผมของผมนี่ก็จะใส่โฆษณาสบู่วินเน็ตนะครับผม นะฮะ เคียงข้างคุณเสมอ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองใส่กันเลยครับผม ไปไปที่เกม bus simulator indonesia กันเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ย บันทึกก่อน <laughs> บันทึกก่อน บันทึกโปร่งใสก่อน โอเค บันทึกแล้ว ไปเจอกันในเกม bus simulator indonesia ครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาในเกม bus simulator indonesia แล้วนะครับผม ซึ่งอันนี้ไม่ใช่สกินที่ผมทำมาเมื่อกี้เนี่ยนะ อันนี้เป็นสกินสองศูนย์ห้านะครับผมที่ผมใส่อยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสกินเป็นรถเมล์สายหนึ่งสี่เจ็ดกันครับ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ เลือกหาสกิน ดีปะ อ่ะโอเค นี่ผมใส่แล้วจะเป็นประมาณนี้ พอผมใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ สวยก็เลยทีเดียวเชียวนะฮะ นี่ ถ้าเราเห็นว่าตรงไหนมันผิดพลาดอะไรแล้วก็กลับไปแก้ไขใน ไอบิสเพนท์ ได้นะครับผม แต่ว่าคุณก็จะเสียไฟล์เพิ่มมากขึ้น <laughs> นะผม แต่ตรงสีชมพูตรงนี้ตรงนี้ช่างมันเกลียดแก้ นะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม ซึ่งสายนี้เป็นสายที่ผมนั่งเคยนั่งประจำมาก่อนนะครับผม แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็กลายเป็น ก็ยังเป็นสายที่ผมนั่งประจำอยู่ดีนะครับผม แต่ว่าเปลี่ยนคันไปแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม ให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ เออลืมลืมบอกไปกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฉันจะเพิ่ม อืม <laughs> เดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้นายนะเจ้าจอจี้